เหนิงเราขึ้นชื่อแล้วว่าเราคือแบบคนสวยกินคน
สวยกินคน กินคนไปแล้ว
สวยกินคน
งงไหม
งง
เออ
สวยแบบคือสมัยเนี้ยเวลาเขาอวยคำว่าสวยมันจะแบบสวยกิน
อ่า
มองตรงเด็ก
คนจริงๆยายคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออรู้สึกยังไง
เราได้รับมงนั้นไปแล้วเรารู้สึกไงบ้างฮะ
อาจจะเจอแค่หนูเวลาแต่งหน้าออกงานค่ะแต่ว่าเวลาอยู่บ้านก็จะเป็นอีกแบบนึง
เอ
อ่
ๆมันจะเป็น
อ
า
ยังไงมันไม่ได้กินคนเหรอ
มันไม่ได้กินคน
อ่า
เออแต่รูป
มันกินอะไร
อะ
รูปแต่ละรูปที่แบบอยู่ในโซเชียลคือแบบมันปังมากแล้วคนแชร์เยอะมาก
เราก็ต้องคัดแล้วว่าแบบมันโอเค
เออ
ก่อนที่จะลงเลย
เออจริงๆมันจะต้องมีแบบการแบบดูแลลุคของเราไปในทุกๆงานอะไรอย่างงี้ให้มันสวยกินคนได้ทุกงานไหมคะ
เอออืม
จริงๆอะไม่ได้คิดไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่างานก็จะมีคิดจริงๆค่ะว่าแบบเออชุดจะเป็นแบบนี้หน้าเป็นแบบนี้เข้ากับชุดไหมเข้ากับงานไหมอะไรเงี้ยก็จะมีการคิดก่อนทุกงาน
อืม อืม อืมพอคนเขายิ่งชมเราเนอะในโซเชียลแบบอุ้ยเราสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
อืม
ขอบคุณช่างหน้าช่างผมค่ะ
เออ
อ่าอ่ะดูแต่ว่าดูเจแบบอมยิ้มนะคะยังไงคะ
เออจริง
ครับผม
มีอะไรจะโต้แย้งไหมคะ
จริงไหมคะ
ชีวิตไม่หยุดค้นหาความเป็นไปได้ครับ
อ่า
สวยวันสวยคืน
เออ
อ่า
ครับ
จากวันแรกจนถึงวันนี้ความสวยเขาเพิ่มมากขึ้นยังไงบ้างคะ
อ่า
อุ้ย
train มาแล้ว
ปากสั่น
เออ
ครับ
อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่ง
ปากสั่น ปากสั่น
<laughs> อยากจะพูดอีกอย่าง
เออถือ
แต่ว่ากล้องเยอะ
ถือว่าถือว่าคำชมในโลกโซเชียลมันใช้ได้กับเขาไหมสวยกินคนอย่างเงี้ย
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
อุ้ย
อ่า
ขอบคุณนะแก
ไม่เป็นไรแก
เราเธอมีพิรุษนะ
เฮ้ยรถมาก
เออ
เราอะ
เออ
อ่ะจบแล้ว
เอาความน่า <laughs> ความน่ารักความน่ารักของคู่เราเนอะมันก็จะเป็น
จบแล้ว
feel ประมาณนี้แบบเออชอบดูแลซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยเคยเคยไปฟังสัมภาษณ์มาบอกว่าจะคือต้าเหนิงเป็นคนดูแลเราเยอะมากถ้าไม่มีต้าเหนิงคือไม่มีเจเลย
ก็
เออ
ก็ก็มีส่วนครับมีส่วนครับ
เออ
อืม
ผมคือด้วยด้วยความที่แบบว่าผมมาอยู่กรุงเทพคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คนแรกๆที่แบบเป็นเพื่อนแล้วก็รู้จักก็คือมีต้าเหนิงรวมถึงเพื่อนๆแก๊งนาดาวอะไรเงี้ยก็
อืมอืม
อืม
ทุกคนก็ก็มีส่วนร่วมในการแบบเหมือนช่วยเหลือผมอะไรเงี้ยแต่ว่าต้าเหนิงก็อาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าแบบเป็นแฟนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ช่วยเหลือกัน
อืมอืม
อืม
จริงๆแล้วอย่างเหนือเองคิดว่าเจเขาต้องดูแลเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะอย่างที่บอกเขาว่าแบบต่างจังหวัดมาอย่างเงี้ย
พวกสติสตังค์ทั้งหลาย
ฮะ อ๋อครับ
เฮ้ย
ไม่ติดตามเหรอ
ทำไมมันเขาเป็นคน
จริงๆอ่ะก็คือต่างคนต่างดูแลเพราะว่าเราไม่ได้แบบสติดีขนาดนั้นทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือประคับประคองกันไปด้วยกัน
ใช่ ใช่ใช่
เออ
เออ
แต่เขาบอกเออเวลาแบบอะไรก็จะมีให้เขาได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีของกินของอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบให้เขาได้ตลอด
จริงๆหนูซื้อให้ตัวเองแหละแต่ว่าพอมันเหลือก็จะเป็นเจ
เออหรือว่าแบบบางทีเขาถามว่าเอาไหมผมบอกไม่เอาแต่ว่าผมก็แย่งเขากินอะไร
เออ
อ่
อ่
เงี้ยเป็น feel นั้น
า
ามันก็เลยเป็น feel ดูแลกันไป
แบ่งกัน
ใช่ค่ะ
เออเอออ่ะของของเจเองคือก่อนหน้านี้บอกว่าเดี๋ยวจะมีคู่เราเนี่ยแหละจะมีบินไปอเมริกาเนาะ
ไปมาแล้วครับ
ไปมาแล้วเพิ่งกลับมา
ไปยัง
กลับมาแล้ว
อ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงสรุปว่าได้ไปคุยโปรเจกต์ไหมจ๊ะ
กลับมา
อืมจริงๆแล้วเราก็ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปดูงานด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในส่วนของการดูงานเนี่ยขออุบไว้ก่อนละกัน
เที่ยวด้วย ดูงานด้วย
โอ้อุบอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุบอีกแล้ว
อุบอีกแล้ว
เดี๋ยวเอ้ย
ไม่ชอบคำว่าอุบเลย
โทษทีแก
เพราะว่าเพราะว่า ตอนตอน
มันบอกไม่ได้จริง
ยังไม่ได้ไง
ขอโทษแทนแฟนเหรอ
อันนี้ก็คือเป็นแบบ
เออ
แรงเกิน
รับคู่รับงานคู่เลยหรือว่าเป็นของเจคนเดียวหรือว่ายังไงคะ
คือคือเป็นทางงานบริษัทครับผมซึ่งเพราะว่าตอนตอนนี้คือเรา
ใช่ใช่
มันมันมีขาที่เราจะได้ทำในปีนี้แล้วก็ เรายังถือว่าเราก็ยังมีประสบการณ์น้อยอยู่อะไรเงี้ยการที่เราไปอเมริกาในทริปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราได้พักผ่อนด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ไปดูงานด้วยส่วนหนึ่ง
เออ
จริงๆคือพยายามจะไปดูงานหลายๆที่หลายๆรูปแบบเลย
อะไรเงี้ย ใช่
ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับเพลงเนาะก็เป็นบริษัท
ขออุบไว้ก่อนเนาะ
อุบ
อุบ
ขออุบไว้
อีกแล้ว
ไว้ก่อนโทษทีแก
ก่อน
อุบอีกแล้ว
มันมันยากแค่ไหนกับการกับการไปดิว
แกอย่าพยายามมาเอาคำตอบเลย
กับการไปดิวดิวงานครั้งเนี้ยมันเออพูดถึงความยาก
จริงๆมันไม่ถึงขนาดดีลงานค่ะมันเป็นแบบว่าเราไปดูว่าแต่ละที่เขาทำงานยังไงกันบ้างเพื่อจะแบบเรียนรู้
เออ อ่า
อืม
มันให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอามาปรับใช้กับงานเราในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
เออ หมดพลังไปเยอะไหม
นิดหน่อยค่ะเพราะว่าไปแบบสั้นแล้วก็เวลาน้อยก็จะต้อง
อืม
อืม
เร่งๆทำทุกอย่าง
ด้วยด้วยความที่พอเป็นบริษัทใหม่แบบเนี้ยเออเราเราจะเข้าถึงตัวพวกเขาได้ยังไง
พวกเขาคือ
สำหรับคนที่ไปคุยบริษัทที่ไปคุยด้วยเนี่ย
อ๋อ จริงๆรอบนี้ยังไม่ได้คุย
อืม
ใช่แต่ว่าถ้า
อะไรกับใครมากค่ะแต่ว่าเน้นดูงาน
ใช่ครับแต่ว่าถ้าถ้าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นแบบ
อืม
connection ใกล้ๆตัวอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าเรารู้จักคนนี้แล้วก็มีโอกาสได้รู้จักเพื่อนเขาอีกคนนึงแล้วก็ได้ไปรู้จักเพื่อนของเพื่อนคนนั้นอีกอะไรเงี้ยมันเป็น way นั้นมากกว่า
อืม อ่า อ่าก็ keep connection กันไปก่อนถือว่าไปหา
อืม
connection ก่อนรอบนี้
ใช่ครับใช่
ใช่
เออ
มันใช้คำว่า global ได้ไหม
ผมว่า
โอ้
มันก็
เคียง
ตอนตอนนี้ยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่าใช่
เรา ยังไม่ยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่าผมผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมกับหนึ่งทำหรือว่าสิ่งที่อ่าทุกคนเห็นกันอยู่ว่าที่หลายๆคนทำไม่ว่าจะเป็นอ่ะอย่างพี่เจฟซาเธอร์หรือว่า อย่างอีกหลายๆคนหลายๆศิลปินที่เขาเริ่มไปเมืองนอกเริ่มมีงานเมืองนอกอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า มัน global ได้ไหมมันก็ มันก็อาจจะขาหนึ่งมันอาจจะไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็คือพยายามช่วยกันผลักดันให้มันแบบไปได้อยู่อะไรอย่างงี้มากกว่า
อ่าก็พยายามผลักดันให้มันเกิดขึ้นให้เป็นจริงให้ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
นานแค่ไหนที่เราจะได้ได้เห็น
นั่นน่ะสิค่ะ
เอา
นั่นน่ะสิ
ไว้ก่อนเหรออุบเหรอ
มันก็เนี่ยทุกคนผมว่าทุกคนก็ช่วยกันอยู่ไม่ใช่แค่ผมกับตั้นเหนิงก็ทุกคนในวงการก็พยายามช่วยกันอยู่ใช่
ใช่ เหมือนให้วงการไทยเราแบบไปข้างหน้าได้
อื ม
อ่ะ
โอเค
โอเคเนาะ
ได้เห็นไหมประเด็นแรง
ประเด็นแรง
เป็นแรง
ประเด็น
มาก
จริงแก
แรงมาก
ประเด็นแรงจริง
แรงจริง
อ่ะสองคนกล้องกล้องนี้ก่อนเลยนี่ครับหนึ่ง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ insert
สวยกิน
สอง
เลยนะคะสวย
คน
แรงมาก
สวยกินคนแรงเกิน
ไม่ไปดูโลถ่ายหนังฮอลลีวูด
สา
เขาเป็นเจ้าของค่ายเพลงแกออก
เป็นเจ้าของ
สาธุสาธุสาธุ
ไปดูโล
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
ใช่
เดี๋ยวแล้ว
แล้วเราเราได้